สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวเที่ยงกับยายไก่ค่ะ ข้าวเที่ยงเด้อ ตำถั่วจ้ะพี่น้องนี่ตำถั่ว ไอ้นี่ปลาทูมันเด้อค่ะปลาทูมัน ไอ้นี่ต้มจับฉ่ายนะคะ อันนี้เพื่อนเพื่อนให้มาแกงเปิด อันนี้ยอดผักบุ้งเด้อพี่น้องจ๋ายอดผักบุ้งจะแม่นมันงาม ยอดผักบุ้งค่ะน่ากินน่ากินเด้อนี่ ยอดผักบุ้งไทยอร่อย วางจังสี่ล่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะพี่น้องจ๋า บ่มีข้าวเหนียวเด้อกินแต่ข้าวเจ้านี่ ตำถั่วแซ่บแซ่บ อยากกินตำถั่วเด้อพี่น้อง มากินนำกันค่ะ ตำเองเด้อ อร่อยตำถั่วอร่อย อันดับแรกขอกินตำถั่วก่อนอร่อย ตำเอง เข้มข้นดี อันนี้ต้มจับฉ่ายเด้อพี่น้องนี่ แก้เผ็ด ต้มจับฉ่ายอร่อยนะคะ ต้มเองค่ะยายไก่ต้มเองนะคะ มากินด้วยกัน อันนี้ก็แกงเปิดนี่น้องอีทเขาแกงเขาแบ่งให้มาที่ตลาด อร่อยดี แกงเปิด โอ้ยยอดผักบุ้งเป็นตาเสียบจ้ะ ต้มจับฉ่ายอร่อยมากเลย มากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อย ยอดผักบุ้งไทยเด้อ กรอบ อร่อยมากนะคะเนี่ยหมูสามชั้นค่ะพี่น้องค่ะต้มใส่หมูสามชั้นอร่อย ยายไก่ต้มแบบไทยอร่อยนะ ยายไก่ต้มจับฉ่ายอร่อยนะคะต้มจับฉ่ายนี้ถ้าอยากให้อร่อยเนี่ยผักเอาไปผัดก่อนนะคะ ผักเนี่ยเอาไปผัดก่อน มันจะนุ่ม แล้วก็เจียวกระเทียมเหลืองๆใส่เวลาเราจะยกหม้อจะเสร็จนะใส่กระเทียมเจียว อร่อยมากนะคะ กินตำถั่วก่อน ทอดปลาทูก็อร่อย ปลาทูมัน ปลาทูมัน ปลาทูเค็ม แกงเปอะ น้องอีทข้าวแกงเขาแบ่งให้ อร่อย ต้มจับฉ่ายยายไก่ก็อร่อยนะคะ ยายไก่ต้มหม้อเบ้อเร่อเลย อร่อย มาเด้อ ผู้ใดสิมากินข้าวเที่ยงนำกัน แซ่บแซ่บ ตำถั่วยายไก่รสเด็ดค่ะ กินกับข้าวเหนียวคือสิแซ่บเนาะ บ่มีข้าวเหนียว กินตำถั่ว กินกับข้าวเจ้า ฮะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ เมนูอร่อย ตำถั่ว อันนี้ก็ปลาทูมัน ขออนุญาตเอามือจับเลย ไม่เป็นไร มือเราล้างสะอาดแล้ว ยอดผักบุ้งอ่อนๆ
ถ้าข้าวเบื่อไม่ไหม้อร่อยนะ ถ้าข้าวเบื่อไม่ไหม้อร่อย นั่นแน่
ผักบุ้งกรอบ อร่อย
อยากกินนะ
มากินข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะ ส้มตำถั่วอร่อยมากเลย ต้มจับฉ่ายก็อร่อย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ